สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้นะคะ มาอยู่ที่โครงการนะคะลิลันเรสซิเดนต์1นะคะ นี่เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ อยู่ด้านขวามือนี่เองค่ะนี่ด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็ ตึกจะอยู่ด้านขวามือนะคะ อยู่ตรงเนี่ยค่ะ ตึกสีส้มๆ ตรงนี้แหละค่ะ ตึกนี้เลยนะคะ ลูกค้าขึ้นไปนะคะ มันจะอยู่นะคะ ห้องจะมีอยู่ชั้น 3 แล้วก็ชั้น 4 ชั้น 9 ค่ะ ถ้าลูกค้าชอบวิวก็ จะเป็นชั้น 9 เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูนะคะ โทรเบอร์ 0909897810 นะคะ แล้วก็นะคะเป็นคอนโดที่ ใกล้ทุกอย่างสะดวกสบายด้วยนะคะ ใกล้เมกะบางนา อีเกีย ไทยวัสดุ เทสโก้ โลตัสนะคะ แล้วก็ ใกล้สวนหลวง109ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะกลับกล้องให้ดู อันนี้จะเป็นถนนที่จะเข้ามาในโครงการนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นตึกเลยนะคะ ตึกมีทั้งหมด 10 ชั้นนะ อันนี้จะมีชั้น 3 นะคะ ชั้น 4 นะคะ ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 9 ค่ะ ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 9 นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะออกตรงนี้นะคะ ตรงนี้อยู่ตรงถนนรามคำแหง 2 ซอย 23 แยก 7 นะคะ ถ้าแยก 7 เนี่ยจะเป็นนิรันดร์เรสซิเดนต์1นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแยก 9 กันก็ถัดจากซอยนี้ไปซอยหนึ่งนะคะ จะเป็นนิรันดร์เรสซิเดนต์3นะคะ ก็ในห้องนะคะก็จะเป็นแอร์เฟิร์นนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็รีบๆเข้ามาดูนะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ ถ้าใครแบบ มาดูถูกใจเขาก็ฉกไปเลยนะเขาจะไม่รออะไรทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่านะคะ การที่เรามีห้องเป็นของตัวเองเนี่ย คือ ซื้อมันจะถูกกว่าเช่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ถูกมากๆด้วยนะคะ โปรโมชั่นก็เยอะมากๆด้วย เดี๋ยวนะคะ อันนี้ค่ะกับกล้องด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นถนนเนี่ยค่ะ รวมก่อนถนนรามคำแหง2ซอย23แยก9นะคะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยค่ะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นสวนอาหารอะไรเงี้ยค่ะสวนอาหารร้านอาหารต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะปรับกล้องให้ดูเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราตรงไปนะคะ เดี๋ยวเราขับตรงไปเข้าไปวนก่อนนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นที่จอดรถเหมือนกันนะ แต่ถ้าลูกค้าจะจอดรถแบบ ไม่เสียเงินไม่เสียค่าจอดอะไรเงี้ย ก็จอดตรงที่ที่เขามีให้จอดค่ะด้านซ้ายขวาข้างหน้าก็มีนะคะ ตรงด้านขวามือก็จะเป็นรปภนะคะรปภก็อยู่ตรงนี้นะคะรปภนะคะ นี่ค่ะ ร้านค้ามากมายนะคะ แล้วก็สะดวกสบายครบครันหมดทุกอย่างนะคะ ฉะนั้นค่ะ เป็นห้องที่มีแอร์นะคะ มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะของแป้งฉะนั้นลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ฉะนั้นมันจะสะดวกสบายอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมลูกค้าเอามาแต่เสื้อผ้าอย่างเดียว เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์กับแอร์เราลงให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ห้องอะค่ะ ขนาดห้องนี่ให้ถึง 25 นะคะ 25 ตารางเมตรเลยนะคะ 25 เลยนะ 25 เลย โอเค เนี่ยด้านขวามือเนี่ยค่ะ ซ้ายขวานี่ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ ร้านค้าต่างๆขอบคุณค่ะนี่ ร้านค้าต่างๆ แล้วก็ขวามือก็จะมีเซเว่นอยู่ใต้ตึกด้วยค่ะ ตึกของเราก็จะเป็นตึกสีเหลืองด้านขวามือจะเป็นชั้น2ที่ติดกับตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ ซ้ายนะคะ ซ้ายขวาก็จะเป็นร้านค้าต่างๆ มากมาย เพราะว่าคนที่มีห้องอยู่ด้านข้างล่างค่ะ เขาสามารถค้าขายได้นะคะ เพราะส่วนลูกค้าอยู่อาศัยใช่ไหมก็อยู่ตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ตึกก็มีลิฟต์ด้วยนะคะ มีลิฟต์นะคะ ห้องมีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าตู้เข้าไปลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยคืออะไร ลูกค้าเตรียมแต่เสื้อผ้ามาค่ะ แล้วก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ <laughs> คืออะไรยังไงนะคะ ก็ถ้าลูกค้ากู้ไม่ผ่าน ลูกค้ากู้ไม่ผ่านก็สามารถนะคะ ผ่อนกับเจ้าของได้นะคะ เพราะเราเป็นเจ้าของห้องนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุยกันง่ายๆสบายๆเข้ามาเลือกห้องได้เลยนะคะ ติดขัดอะไรก็ต้องมาดูห้องก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็รีบวางจอง เดี๋ยวมีคนฉกไปนะคะ มันมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งดอกเบี้ยก็ถูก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 มากๆราคาเท่าไหร่ราคาล้าน2ล้านหรือเปล่า3ล้านหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แถวนี้ค่ะ บอกไปแล้วค่ะ10 20ถึง4 50 ล้านก็มีนะคะละแวกนี้ค่ะ แต่ค่ะ เราไม่ได้ขายราคานั้นนะคะ อันนี้จะเป็น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเป็นนะคะ คอนโดค่ะ คอนโดที่ขนาดถึง 25 ตารางเมตรค่ะ เป็นคอนโดที่มีศักยภาพแล้วก็พื้นที่เนี่ยรอบๆเนี่ยเขาพัฒนากันหมดแล้วแล้วฉะนั้นน่ะอีกหน่อยนะคะ ราคาก็จะขึ้นไปมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้เราขายราคานะคะ เราขายราคาเพียง 499,900 นะคะ ฟังไม่ผิด ไม่ใช่ราคาดาวนะคะ ไม่ใช่ราคาดาว แล้วก็ เป็นราคาพิเศษนะตอนนี้นะคะ เป็นราคาพิเศษ และอีกหน่อยนะคะ ถ้ารีบช้าถ้าช้านะ เดี๋ยวจะขึ้นราคานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาอีกค่ะว่าทำไมบอกช้านะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นราคานะ เดี๋ยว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 กลับกล้องก่อนเนี่ยค่ะ ตึกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านขวามือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวนข้างหน้านี่นิดนึงค่ะ เราจะไปวนข้างหน้านี่ แล้วก็กลับออกไปนะคะ ตึกของเราก็จะอยู่ ตึกข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็โซนกลางๆค่ะ ข้างหลังนี้เราไม่มีขายหมดแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงนะคะ ตั้งแต่ข้างหน้าถึงข้างหลังสุด หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องถามว่ามีอีกไหมอะไรยังไงนะคะ คือไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ต้องมาถามแล้วนะคะ ว่ามีอีกไหมนะคะ ก็จะมีเฉพาะบางห้องนะคะ บางห้องนะคะที่หลุดมา บล็อกห้องที่หลุดมานะคะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าใครนะคะ เข้ามาดูแล้วนะคะ สนใจเลยนะคะ ก็รีบวางจองเลยนะคะ เพราะคนอื่นเขาก็จะจองเหมือนกันนะคะ แถวนี้ค่าเช่าเมื่อเช้าโทรไปถามนะคะ โทรไปถามว่าค่าเช่าเท่าไหร่ 5,900 ค่าเช่า 5,900 ค่าส่วนกลางอีก อันนี้อพาร์ตเมนต์ค่ะ ค่าส่วนกลางอีก 200 คือเดือนละ 6,000 ไปแล้วนะคะ เดือนละ 6,000 ไปแล้ว ฉะนั้นอันนี้ค่ะ เราผ่อนแบงค์เพียงเดือนละ 2-3,000 เท่านั้นเองนะคะ เราไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นว่ามันจะกู้ยากหรือกู้ง่ายหรือว่าถ้าไม่กู้ก็ได้ผ่อนกับเจ้าของไปง่ายๆสบายๆผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ ผ่อนเดือนละ 4,000 นะคะ ฟังไม่ผิด ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 4,000 บาทเท่านั้นเองเราก็สามารถมีห้องเป็นของตัวเองได้นะคะ ขนาดห้องให้ถึง 25 ตารางเมตรเลยนะคะนี่นะคะ ตึกก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นตึกที่มีกี่ชั้นอะมี 8 ชั้นนะ 3 4 5 6 7 8 มี 8 ชั้นกับ 10 ชั้นข้างหน้านะคะ แล้วเขาก็จะมีที่จอดรถด้านซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ ตอนเย็นๆมานะคะ ขายของกันพรึบกันรึบค่ะ แต่นี้ตอนนี้ก็จะมีขายของตามข้างล่างค่ะ ที่เขาขายกันนะคะ เป็นห้องแล้วก็จะมีร้านค้าข้างล่างนะคะ แต่ถ้านะคะ ตอนเย็นๆลูกค้ากลับบ้านมานะคะ กลับบ้านมา ขายของเตรียมพรึบเพียบเลยนะคะ เพียบเลย เราลงมาก้าวเดียวเท่านั้นเองลูกค้าสามารถจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซื้ออาหารรับประทานขึ้นไปในตึกได้หรือว่านะคะ ลูกค้าสามารถซื้อของนะคะ ต่างๆนะคะ ที่ตลาดนัดไปเดิน enjoy life ได้นะคะ เพราะว่ามีอสังหาเป็นของตัวเองเรามีอิสรภาพทางการเงิน เรามีอสังหาเป็นของตัวเองฉะนั้นค่ะ ฉะนั้นลูกค้าสามารถมีเงินเหลือค่ะ ไปจ่ายอะไรจับจ่ายใช้สอยของอะไรที่ตลาดนัดหน้ารามนะคะตอนหน้ารามอะค่ะ โอ้ของเยอะมากเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่านะตลาดนัดหน้ารามนะคะ มันของเยอะ แล้วก็คนเยอะด้วย ฉะนั้นอยากเปลี่ยนบรรยากาศที่แบบว่าออกในแนวอินดี้อินดี้หน่อยนะคะ ก็ไปฟู้ดี้เลยนะคะฟู้ดี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาเปิดให้เช่าเกี่ยวกับร้านอาหารหรือคลินิกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นล็อกล็อกล็อกสวยงามมากลูกค้าสามารถไปดูได้นะคะ แล้วก็เพิ่งทำใหม่ด้วยนะคะทำใหม่ด้วยก็สวยมากเลย อันนี้ค่ะตึกจะเป็นแบบนี้ อันนี้ค่ะจะเป็นตึกที่อยู่ชั้น2นะคะจะเห็นว่าตึกเนี่ยตึกวายนะตึกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะตึกวายห้องจะดูด้านซ้ายนี่เลยจะเห็นเนี่ยค่ะ ข้างล่างจะเป็นร้านค้าข้างบนเนี่ยค่ะจะเป็นห้องนี่เลยนะคะ จะเป็นห้องนี่เลย ฉะนั้นค่ะ ถ้าใครชอบตึกวายนะคะ ตึกเนี่ยเดินมาแป๊บเดียวนะคะ ก็ถึงเซเว่นแล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะไม่ต้องกลัวอดอยากนะคะ ทุกอย่างมีรายล้อมค่ะ ทุกอย่างมีรายล้อม ร้านค้าสิ่งต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็สะดวกประมาณมากๆด้วยนะคะวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไรวันเสาร์อาทิตย์เราก็ออกกำลังกายอยู่ห้องก็ได้นะคะหรือว่าเราจะวิ่งจ็อกกิ้งนะคะจากตรงนี้ไปไหนนะคะไปสวนหลวงร9ค่ะไปสวนหลวงร9นะคะ ฉะนั้นมันไม่ไกลนะคะมันไม่ไกลด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปนะคะมุ่งหน้าไปสวนหลวงร9ด้วยกันค่ะ นี่ตอนนี้หมดแล้วนะคะอันนี้จะเป็นทางออกโครงการนะคะทางออกโครงการจะประมาณนี้ค่ะ ผ่อนง่ายๆสบายๆนะคะเดือนละ 2-3 พันบาทเท่านั้นเองแล้วก็สามารถมีเจ้าห้องเป็นของตัวเองได้แต่ตกแต่งให้ เรียบร้อยลูกค้าสามารถแต่งเพิ่มได้นะคะแต่งเพิ่ม อื่นๆได้มากมายนะคะ มีร้านไทยวัสดุอีเกียนะคะ ร้านอะไรอีกอะ ร้านตกแต่งบ้านห้างตกแต่งบ้านนะคะ ติดแม่ข้างเนี่ยค่ะคือข้างแถวๆนี้เลยค่ะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์5 นาทีค่ะประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปสวนหลวงร9นะคะ เราจะไปสวนหลวงร9กัน นี่ เราก็ขับออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะไปสวนหลวงร9นะคะฉะนั้นจากนิรันดร์เรสซิเดนซ์3นะคะเราจะทะลุไปนะคะสวนหลวงร9นี่เองก็คือเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่มากๆลูกค้าสามารถเป็นจ็อกกิ้งนะคะไปสูดออกซิเจนให้เต็มปอดไปเลยนะคะ ลูกค้าที่พักอยู่แถวนี้นะคะก็จะมีบ้าน หลายราคามากนะคะตั้งแต่ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยทาวน์โฮมอะไรพวกนี้ค่ะ3 ล้านขึ้นไป 4-5 ล้านนะคะฉะนั้นคอนโดหลักแสนหรือที่พักอาศัยหลักแสนมันไม่มีอีกต่อไปแล้วถ้าหลังจากนี้หลุดไปตั้งแต่บัดนี้นะคะ ถ้าหลุดไปตั้งแต่บัดนี้นะ ก็ ไม่มีอีกแล้วนะคะ บอกเลยก็คือ ขายหมดแล้วหมดเลยนะคะราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราหา GPS ก่อนนะคะ ก็ไปไม่ถูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ